เป็นลูกเรืออ่ะนี่ไงมีโลเป็นลูกเรือนะคะก็เป็นลูกเรือที่น่ารักอีกแล้ว ก็เป็นลูกเรือที่ เออไม่อ่อนแอแล้วกันไอ้ทัดวิ่งไปทางด้านขวาเมื่อกี้นะคะไม่รู้ว่ามีการฆ่ากันเกิดขึ้นตรงนี้ไหม แล้ว thuchy จะเป็นคนผิดหรือเปล่าพูดตรงอุ๊ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะ ไม่มีศพไม่มีอุ๊ยย้อนเวลาอีกแล้วย้อนเวลาเก่งมากทำไมเขาย้อนเวลากันได้เก่งขนาดนี้ ประชุมก่อนละกัน ก่อนหน้าที่จะเห็นว่ามีคนตายเนี่ยรู้สึกว่าคนสุดท้ายที่จะอยู่กับจานเจก็คือปาง
ปางทำงานบ้างเปล่า
ทำดิ ไม่ทำได้ไง
งานอะไรทำงานอะไรมั่ง
มีที่ห้องครัว
ทำอะไร
ห้องครัวทำอะไร
เอาหม้อ
หม้ออะไร
เอาหม้อไปทำอะไร
ทำเบอร์เกอร์
อ้าวแล้วโมเบอร์เกอร์มีหม้อเดี๋ยวเหรอ
เอ้า
เอาไปทำอะไรหม้อเบอร์เกอร์
ก็มันอยู่ตรง quest หม้ออ่ะ
ขอไม่ได้มีโลได้ไหมอยากมีโลบ้างสักครั้งหนึ่งก็ยังดีเป็นลูกเรืออ่ะนี่ไงมีโลเป็นลูกเรือนะคะก็เป็นลูกเรือที่น่ารักอีกแล้ว ไม่เป็นไรเพราะเราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะเพราะว่าเราจะเป็นลูกเรือที่สดใสนะโอ้โห แมป ใหญ่ซะด้วยจะเลือกเป็นห้องบันทึกแล้วกันนะคะเราจะเกิดตรงนี้ไม่แน่เราอาจจะเกิดแล้วเราก็อาจจะตายไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้แต่ไม่เป็นไรครับเรายังจะคงทำภารกิจและหน้าที่ของเราต่อไปก่อนอื่นเลยเนี่ยรู้สึกว่าภารกิจที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นทางฝั่งทางด้านขวา ไปดูแป๊บ แอบแอบ ไม่ใช่มีภารกิจตรงนี้ นี่ขออนุญาตดาวน์โหลดนะคะไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรกันขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนกำลังเอ่อมีการฆ่ากันขึ้นหรือยังนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าอ่าตอนนี้เนี่ยก็ น่าจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่าเขามีการ sabotage เกิดขึ้นจะต้องวิ่งไปก่อนนะคะแบบนี้เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเราก็น่าจะทำอะไรได้ค่อนข้างช้าเหมือนกันนะเนี่ยไม่เป็นไรครับฝั่งนี้เดี๋ยวแจงจัดการให้เอง แจงมาแล้วแจงมาแล้ว ชานเชชานเชทำภารกิจ เฮ้ยแล้วฝั่งนู้นไม่มีคนทำเหรอโอเคสวยจานเจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมีการย้อนเวลาเกิดขึ้นตกใจหมดเลย ตกใจจริงนึกว่าอะไร เจ๊กลัวจะไปดีกว่าเราเป็นลูกเรือที่ เออไม่อ่อนแอแล้วกันไอ้ทัดวิ่งไปทางด้านขวาเมื่อกี้นะคะไม่รู้ว่ามีการฆ่ากันเกิดขึ้นตรงนี้ไหม แล้ว thuchy จะเป็นคนผิดหรือเปล่าพูดตรงอุ๊ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะ โอ้โห
โอ้โห
ให้ผมได้เล่นเถอะนะ
โอ้โห
เฮ้ยกิตน่าสงสาร
สามคน
อะไร
เดี๋ยวนะ คืออันเนี้ยแจงอะเป็นผู้พบศพและแจงเห็นคือตอนที่มี
ไง
sabotage เกิดขึ้นนะคะทางฝั่งทางด้านขวาเจเป็นคนทำภารกิจนั้น
ครับ
แล้วแจงก็เดินมาเจอเจ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการแบบว่า swap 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 เกิดขึ้นมีใครสักคนหนึ่งย้อนเวลา แต่ประเด็นก็คือตอนที่แจงวิ่งลงมา แจงเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งไปทางด้านขวา ซึ่งเป็นทิศทางกับที่แจงได้เจอศพของคนคนนั้นที่เขากำลังนอนตายอยู่ครับ
อ่า
โอ้หลักการเขาเยอะเนาะคนนี้นี่
ผมให้ ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ครับ
ฝั่งซ้ายคนแก้ sabotage คือผมพยานคือป๊อปกล้ามโต
โอเค
ฉัน
อ๋อ
อยู่กับปางเพราะว่าตอนที่เราเดินไปเราโดนย้อนเวลาพร้อมกัน
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ครับผมตื่นตระหนกมาก
แจงขอ แจงขออนุญาตพูดเลยละกันนะครับ เนื่องจากเวลาเราใกล้หมดละ คนที่แจงเห็นคือโอปาทาชิครับ
ผมโหวตไปแล้วไง
เฮ้ย
ผมโหวตไปแล้วไง
เฮ้ยแต่ทัชชี่คืออยู่อยู่ห่างไกลเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว คุณฟังผมก่อนนะ เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินอยู่อ่ะ ผมอยู่พี่โซนะ
อ้าวแล้วพี่โซ
เฮ้ยแต่พี่โซ
เขา
ตาย
ตายไง พี่
อ้าว
ไง
โซตายไง
ไม่ไม่ผมก็งงคือเมื่อกี้เขายังอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์อ่ะเขาทำไฟอยู่ คุณโหวตอะไรกันเนี่ย
ผม
ผม
เดี๋ยว
skip ผล skip ก่อน
โหวตเกย์
เนี่ยผม skip
อุ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
อุ้ยแต่คนเราตายไปหลายคนนะชี่
เฮ้ย
แกต้องออกไปนะ
แจงคิดว่าทัชชี่น่าจะเป็น
โดนโยนออกจากยาน
พี่ชัดสโล
ผมตายบนสวรรค์
<laughs> เจนจะไปที่ฝั่งของห้องครัวบ้างแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เจนไปทางฝั่งขวาแล้ว แถวๆคลังก็เดินผ่านไปเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทางห้องครัวเนี่ยยังไม่ได้ไปเลย อุ๊ยกดผิด เฮ้ย ไอ้ปัง ไอ้ปังอยู่ตรงนี้ เอ่อ แจงมี quest ตรงห้องคนขับ ปังหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง ไอ้ปังไม่น่าใช่นะ แต่ทำ quest ใส่ปืนแป๊บ ใส่ปืนตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ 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 หุยไม่ได้เล่นแบบนี้นะ เอาตรงๆนะ ลืมไปหมดแล้วเนี่ย แปะ แปะ เรียบร้อย เฮ้ย ชานเชกำลังดาวน์โหลดอยู่ ส่วนปางวิ่งผ่านไป อย่าบอกนะว่าชานเชตาย ถ้าจานเจตายนะคะ ปางเป็นคนฆ่าชัวร์ เอ๊ะ จานเจไม่ตาย ขอดูแป๊บ เฮ้ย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  ใครเขาย้อนเวลา มันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ จานเจ จานเจอย่าเพิ่งมาอยู่ใกล้เจดิเจกลัว เฮ้ย แล้วคนเป็นวิญญาณเหลือแค่ภารกิจเดียวอะ อย่าบอกนะว่าคนเป็นวิญญาณชนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาตายไปแล้ว แล้วเขาแบบว่าทำการ เอ่อ ทำ quest ทุกอย่างเขาจะสามารถชนะได้เลย ไม่นะ วิญญาณจะชนะเหรอ มันต้องมีใครสักคนแบบว่าเดินชนตัวของวิญญาณอะ ถ้าเดินชนตัววิญญาณได้ปุ๊บนะคะ ทุกอย่างจบทันทีวิญญาณตาย จานเจไม่น่าเป็น แป๊บนึง เจต้องหมุนสัญญาณก่อน ทางไหนวะเนี่ย โอเค สวยงามมาก เรียบร้อย แล้วเขาปิดรัวๆเลยอะ โอเค เจไม่น่าเป็น ไอ้ปางนี่ยังไม่แน่ ยังบอกไม่ได้จริงๆนะคะ ไอ้ปางไม่ต้องมาเลยนะ มาจี้ก่อน ไม่มีศพ ไม่มี อุ๊ย ย้อนเวลาอีกแล้ว ย้อนเวลาเก่งมาก ทำไมเขาย้อนเวลากันได้เก่งขนาดนี้ ยังขึ้นไปทำ quest ข้างบนดีกว่า ไม่แน่นะ ตอนนี้วิญญาณรู้สึกจะช้าอยู่นะคะ เหลือแค่ภารกิจเดียวแต่วิญญาณแบบว่าไม่ได้ทำ quest ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่แน่วิญญาณอาจจะตายแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวแจงไปทำ quest ตรงข้างบนก่อนดีกว่า แล้วใครมันจะไปทำฝั่งนู้นวะน่ะ แจงเอง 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 เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ข้างล่าง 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 เก้า ห้า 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 สอง มีคนตายข้างบนไหม ยังไม่เจอศพนะคะ ห้า สอง แปด ศูนย์ สอง เฮ้ย แจงรู้สึกว่าแบบ ไม่ไว้ใจเลยว่ะ เอาไงดีทุกคน ประชุมก่อนละกัน
โอ้โห
โอ้โห
แรงเกิน
คืออันเนี้ยแจงต้องบอกก่อนเลยว่า แจงแค่รู้สึกแบบตังหงิดตังหงิด เพราะว่าแจงแอบเห็นว่าคนที่เขาเป็นวิญญาณเขากำลังจะทำ quest เสร็จ แจงก็เลยโหวตก่อนดีกว่า แล้วเราก็มาคุยกัน แต่ก่อนหน้าที่จะเห็นว่ามีคนตายเนี่ย รู้สึกว่าคนสุดท้ายที่จะอยู่กับจานเจก็คือปาง
เอ้ย
อะไร
เฮ้ย
ไม่เจอเลย
เจอสิเราอยู่ด้วยกัน
ก็อยู่ด้วยกันสามคนแล้วก็แยกกันหมดเลย
ฉัน ฉันวิ่งออกมาก่อนไง แล้วแกก็อยู่
แกหรือเปล่าที่อยู่กับเขาเพราะว่าฉันก็ไม่ได้อยู่กับเขาเหมือนกัน
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเจอพี่ป๊อปอยู่เลยค่ะ พี่ป๊อปวิ่งผ่านฉันไปตรงบันไดฉันเป็นคน
ใช่
เป็นคนแก้ sabotage
ผมเป็นคนแก้อีกฝั่งหนึ่ง
ฉันไม่เจอใครเลย
อ้าวปางไปไหน
หนูยังหลงทางอยู่เลยพี่
เอ้ยมีหัวเราะด้วย
เอ้ย
เอาจริงๆ
เอ้ย
ปังทำงานบ้างเปล่า
ทำดิ ไม่ทำได้ไง
งานอะไรทำงานอะไรมั่ง
มีที่ห้องครัว
ทำอะไร
ห้องครัวทำอะไร
เอาหม้อ
หม้ออะไร
เอาหม้อไปทำอะไร
ทำเบอร์เกอร์
อ้าวแล้วโมเบอร์เกอร์มีหม้อเดี๋ยวเหรอ
อ่า
เอ้า
เอาไปทำอะไรหม้อเบอร์เกอร์
ก็มันอยู่ตรง quest หม้ออ่ะ
เฮ้ย
ก่อนโหลดแล้วหมดแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ย
เบอร์เกอร์เอาไปต้มเหรอ
เอ้าเบอร์เกอร์ต้มไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้มันเปื่อย
เฮ้ยแต่ แต่แต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าไม่ใช่ปลางนี่
ไม่อร่อย
ชิบหายแล้วกล้ามโต
ไม่
เฮ้ย
ว่าพี่มันเลวแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ อ้าว เฮ้ยชนะ
เย้
นี่อ่ะ
วู้ฮู้
เอย
สนุกมากจักรพรรดิดีสนุกมาก
คือ
เย
ผมได้เล่น
โอ้โห
้
ไอ้โหอีก
เมื่อกี้ใครย้อนเวลา
อีก
ผม ผมไม่รู้ว่า
โอ้โหเจน
ผมผมบอกเลยนะไอ้ตัวย้อนเวลานะผมเป็นวิญญาณ ผม
ทำไม
ผมดาวน์โหลดข้อมูล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ย้อนอ่ะกูโหลดโหลดใหม่อีกทำอะไรทำอะไรกับสังคม
คือผม
แจงอยากรู้ว่าอันนี้รอบนี้แบบ
คือผมไม่รู้เลยว่าใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
แจงอยากรู้มากเลยว่าใครเป็นนะ
ไอ้ปางกับทัชชี่ไง
ที่
โอ
แล้วทัชชี่ผมเล่นไปถึงสองนาทีทัชชี่ฆ่ากูแล้ว
้
แล้วทัชชี่เป็นอะไรตายอ่ะอ๋อทัชชี่โดนโหวต
เฮ้ยจะจะบอกว่า
แล้วแล้วจุ๊บแจงเก็บหมดเลยเหรอ
แจงเก็บฆาตกรหมด
หนูพาพาทุกคนไปที่ห้องน้ำแล้ว
อืม
นี่ไป
หนูก็ลากมาแล้วค่อยข้าม
จริงๆอะตามันมันมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะเพราะว่าเรายังเล่นกันอีกยาวไกลมากๆเราจะมาดูกันสิว่าแจนจะได้รับโลอะไรในครั้งหน้าแล้วแจนจะฆ่าได้ไหมหรือว่าจะรอดแล้วก็จับฆาตกรได้หรือเปล่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะแล้วมาเจอกันครั้งหน้ากับเกมฆาตกรสุดปั่นสุดมันแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝีมือการฆ่าของแจงจะเป็นยังไง